สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับผู้ว่าแบงค์ชาติอาจารย์ประสานไตรรัตน์วรกุลเปิดใจให้สัมภาษณ์บอกว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานเนี่ย รอบสามปีครึ่งมีแรงกดดันจากทางการเมืองหลายเรื่อง เป็นเรื่องที่คนในแบงค์ชาติก็ดีตัวผู้บริหารแบงค์ชาติก็ดีถึงกับอึ้ง เพราะแรงกดดันที่เกิดขึ้นเนี่ยมีบางครั้งพยายามจะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติออกจากตำแหน่งทางทั้งที่แบงค์ชาติมีหน้าที่เปรียบเทียบนะครับเหมือนกับ ถ้าเทียบเป็นทีมฟุตบอล แบงค์ชาติเนี่ยเหมือนกับกองหลัง ทำหน้าที่ดูแลความมั่นคงปลอดภัยของทีม กองหน้าคือรัฐบาล ไปยิงประตู อาจารย์ประสานอธิบายให้ฟังครับว่าตลอดช่วงเวลาสามปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย การปรึกษาหารือระหว่างแบงก์ชาติกับการเมืองมันไม่สร้างสรรค์เท่าที่ควรเพราะการเมืองมักจะไปประกาศจุดยืนบางอันที่เปรียบเสมือนกับศูนย์หน้าของทีมก็คือรัฐบาลเนี่ยเป็นศูนย์หน้าชอบไปแย่งบอลจาก กองหลังทั้งทั้งที่กองหลังเนี่ยมีหน้าที่ดูแลเสถียรภาพประเทศ ดูแลเสถียรภาพความมั่นคงของประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศทั้งเงินทุนสำรองระหว่างประเทศความมั่นคงด้านเศรษฐกิจแต่วันดีคืนดีภาครัฐชอบไปเอาบอลไปล้วงลูกกองหลังมาซะเองอย่างนั้น มีแรงกดดันสามเรื่องที่อาจารย์ประสานยอมรับครับตลอดสามปีที่ผ่านมาที่กดดันหนักๆเรื่องที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่ทางการเมืองเนี่ยต้องการนำเงินสำรองระหว่างประเทศออกไปตั้งเป็นกองทุนความมั่นคงแห่งชาติ หรือ Sovereign Wealth Fund ตลอดจนความพยายามที่จะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในการสร้างแหล่งสำรองน้ำมันเพิ่ม เห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะ อาจารย์ประสานบอกว่าเนี่ยคล้ายๆกับบางคน ภาคการเมืองมีไอเดียเหมือนกับจะทำเหมือนกับสิงคโปร์อะ ตั้งเทมาเซก มีกองทุนแล้วก็ไปลงทุนประเทศนั้นประเทศนี้ไปซื้อหุ้นนั้นหุ้นนี้ถ้ารวยรวยไปถ้าพลาดพังทั้งประเทศ อาจารย์ประสานบอกไอ้นี่เรื่องที่หนึ่ง กดดันมาแบบนี้เนี่ยทำให้แบงก์ชาติหวั่นไหวกังวลใจเพราะว่าเสถียรภาพเศรษฐกิจสำคัญ อาจารย์ประสานอธิบายนะฮะปัจจุบันกองหลังยังเหนียวแน่น หากไม่มีกองหลังเศรษฐกิจอ่อนแอเราเสียประตูไปเยอะแล้ว เช่นถ้าเราไม่ดูแลเงินสำรองระหว่างประเทศให้ดีๆเศรษฐกิจตอนนี้อ่อนแอมีความไม่สมดุลและถ้าแบงก์ชาติไม่แข็งพังไปแล้วไปตามการเมืองพังไปแล้ว วันนี้ยังแข็งแรงอยู่มีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ยังอยู่ได้นี่อันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สองอาจารย์ประสานอธิบายครับว่าแรงกดดันที่สองก็คือเป็นเรื่องของการโอนหนี้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน เอฟ ไอ ดี เอฟ มาไว้ที่แบงก์ชาติเพื่อที่รัฐบาลจะมีพื้นที่เหลือในการก่อหนี้สาธารณะเพิ่ม คุณผู้ชมจำข่าวใหญ่ได้นะฮะช่วงนั้นที่เป็นข่าวออกมาว่า รัฐบาลโอนหนี้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินทั้งต้นและดอก ไปไว้แบงก์ชาติ เพื่อให้รัฐบาลมีสภาพคล่องมากขึ้นเหลือพื้นที่ในการก่อหนี้สาธารณะได้ตัวแบงก์ชาติเองก็ยอมรับว่าลำบากใจและเหนื่อย เพราะมันมาทั้งต้นและดอกที่จะต้องเอาไปแก้ปัญหาอาจารย์ประสานบอกว่ามีการออกพรกโอนหนี้กองทุนฟื้นฟูมาใส่บัญชีของแบงก์ชาติ ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลไม่เคยมาปรึกษาหารือกับเรา ทั้งยังอาศัยจังหวะช่วงวันหยุดปีใหม่ปีห้าห้าเนี่ยออกกฎหมายชนิดที่ทำเอาคนแบงก์ชาติอึ้ง เพราะในกฎหมายเขียนไว้ว่ารัฐบาลสามารถจะเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ทุกอย่างของแบงก์ชาติได้รวมทั้งที่ดินและเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ หากครม.มีมติอนุมัติซึ่งแบงก์ชาติมองว่ามันไม่ถูกจึงได้พยายามจะหาทางออกอื่นๆเพิ่มเติมให้ก็ท้ายที่สุดแล้วไปคุยกับคุณกิติรัตน์เรื่องมันแดงสื่อมวลชนตรวจสอบฝั่งรัฐก็เลยยอมถอยบางเรื่อง ถ้าไม่ถอยโอนทรัพย์สินแบงก์ชาติอะไรก็ได้วันหน้าจะพัง เนี่ยครับนี่เรื่องที่สองนะฮะ เรื่องที่สามก็คือล่าสุดเป็นความพยายามที่จะบีบให้แบงก์ชาติปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงโดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยฝ้าการเมืองไม่มาคุยกับแบงก์ชาติไม่มาหารือกันเลยประกาศผ่านสื่อมวลชนและกดดันมา ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกผมว่าของพวกนี้หากได้คุยกันก่อนคุยกันถึงข้อดีข้อเสียว่าเป็นยังไงแล้วทำอะไรเสียอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยจะดีแต่ที่ผ่านมาไม่เคยปรึกษากันเลย ทางรัฐบาลใช้วิธีการประกาศตัวผ่านสื่อมวลชนโดยที่แบงก์ชาติไม่ได้รับรู้มาก่อนเลยแบบนี้เนี่ย มันก็กดดันอ่ะมันหนักใจกองหลังเนี่ยยืนยันว่ายังทำงานเหนียวแน่น แล้วทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติจริงๆ ไม่ได้เพื่อประโยชน์ของนักการเมืองและส่วนตัว ฉะนั้นอาจารย์ประสานก็เลยบอกครับว่าวันนี้ เศรษฐกิจของประเทศมีความอ่อนแออยู่บ้างแต่แบงก์ชาติยังดูแลเสถียรภาพได้ค่อนข้างจะดี ก็ยอมรับว่าเท่าที่ดูในระดับการเมืองที่เป็นอยู่เวลานี้เขาเองยังมองเห็นมองไม่เห็นว่าใครพอที่จะเป็นคนที่น่าเคารพนับถือหรือเชื่อมั่นอย่างเต็มร้อยว่าสิ่งที่เขาขอร้องมาเป็นสิ่งที่หวังดีกับประเทศจริงๆหรือทำให้รู้สึกได้ว่าสิ่งที่เขาคิดอาจจะเป็นเรื่องไม่ถูกต้องก็ได้ นะอาจารย์ประสานอธิบายครับบอกว่าเนี่ย คือภาคการเมืองเนี่ยวันนี้ดูไปแล้วใครที่จะมาขอแบงค์ชาติทำนั่นนี่เนี่ยแล้วแล้วหวังดีกับประเทศจริงไหมยังมองไม่ออกว่าจริงไหมเนี่ยความหมายคืออย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ปิดท้ายบอกว่า เคยมีความพยายามจากทางการเมืองพยายามจะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติ อาจารย์ประสานบอกอย่างนี้บอกตลอดเวลาที่ผ่านมารู้ตัวเองดีว่ามีความพยายามจากฝ้าการเมืองที่จะปลดเขาพ้นจากตำแหน่งแต่สิ่งที่ทำให้แปลกใจมากที่สุดก็คือการที่อดีตประธานกรรมการแบงค์ชาติอาจารย์วีรพงษ์รามางกูลไปแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีโจทย์ว่าใครมีอำนาจในการปลดผู้ว่าแบงค์ชาติได้บ้าง เนี่ยครับนอกจากนี้ฝ่ายการเมืองบางท่านยังไปขอให้ทางสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมาร่วมกดดันแบงก์ชาติเพื่อให้เขาลาออกซึ่งอาจารย์ประสานบอกว่าผู้บริหารของสภาเหล่านี้เนี่ยโทรมาเล่าให้ฟังพร้อมยืนยันว่าพวกเขาจะไม่เดินทางมา ดูฮะคุณผู้ชมฮะ การเมืองเล่นอย่างเงี้ยฮะ ไปบีบเอกชนไปบีบหอการค้าสภาอุดบอกไปกดดันให้ผู้ว่ามันลาออกซะ แต่ท้ายสุดแล้วอาจารย์ประสานก็บอกว่าการลาออกเป็นไพ่ใบสุดท้าย ถ้าทำเพื่อประเทศชาติอย่างเต็มที่แล้วแล้วบีบกดดันมาก็ลาออกและทิ้งปมให้สังคมคิดต่อไปว่าที่ผมทำมาเพื่อบ้านเมืองเพื่อเสถียรภาพแต่ภาคการเมืองไปล้วงลูกกดดันสังคมคิดเอาเองนี่ครับนี่ฮะเป็นการเปิดใจที่โหไม่ได้พูดแบบนี้หนักพอสมควรนะฮะปกติแบงก์ชาติจะไม่พูดแบบนี้นะฮะนี่ส่วนหนึ่งครับส่วนเรื่องสถานการณ์การเมืองกับการชุมนุม ทางฝั่งนปชก็มาพรึบแล้วฮะ ทั้งคุณจตุพรแกนนำคุณณัฐวุฒิก็ขึ้นปราศัยบอกว่าวัดกันไปเลย วันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตัดสินคดีคุณยิ่งลักษณ์นายกกรณีไปย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสมชออกจากตำแหน่ง ว่าผิดหรือไม่ผิดวัดกันไปเลยกปปสเอาคนมา นปชเอาคนมาวัดกันไปเลยแล้วเอาคนกลางมาถ่ายว่าใครมันเยอะกว่ากัน แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดใครแพ้ ก็ยกแผ่นดินให้อีกฝั่งหนึ่งไปเลยไหมเนี่ยครับคุณจตุพรก็บอกครับบอกว่ากรณีคุณสุเทพประกาศ ว่าทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินชี้มูลความผิดนายกจะเป็นวันนัดหมายชุมนุมใหญ่กปปส กลุ่มนปชก็จะขอนัดหมายกับคนเสื้อแดงชุมนุมวันเดียวกับนายสุเทพบ้าง นายสุเทพมีเท่าไหร่ขนมาให้หมดเรามีเท่าไหร่ก็จะขนมาให้หมดเช่นเดียวกันเราไม่ต้องการจะมาปะทะเกมนี้เป็นเกมวัดใจคนเสื้อแดงไม่กลัวนายสุเทพและไม่กลัวกองทัพ ดังนั้นเอาวันตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเป็นวันนัดชุมนุมทั้งสองฝ่ายให้ออกมาพร้อมกันทั้งกปปสและนปช นี่เป็นการท้าทายคนรักประชาธิปไตยนายสุเทพนัดคนถนนไหนเราจะนัดอีกถนนแล้วคนกลางมานับกันเลยใครแพ้ยกแผ่นดินให้กันไปเลยใครชนะเอาแผ่นดินไปเดิมพันแบบนี้ดีไหม ถ้าไม่ตัดสินใจแบบนี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะเอาคนเก่งคนดีมาเป็นนายกไม่ได้ต้องเอาเฉพาะคนหน้าด้านซึ่งมีอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ เท่านั้นนี่ทางฝั่งคุณจตุพรพูดมีเสียงนะฮะ
อย่างนี้ก็แล้วกัน วันใด ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน สุเทพบอกว่า ให้กปปสออกหมายเต็มไม่ต้องรอนกหวีด สุเทพเคยท้าคนเสื้อแดงมาหลายครั้งไม่ใช่เลย ขอนัดวันเดียวกับสุเทพเทือกสุบรรณ คุณต้องการจะดูจำนวนคนเสื้อแดงมานานแล้วใช่ไหมสุเทพเทือกสุบรรณ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราไม่ต้องการจะมาปะทะ แต่เกมนี้ เป็นเกมวัดใจ คนดีเพราะฉะนั้น เอาวันตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญออกมาพร้อมๆกันระหว่างกปปสและนปช จะมามากกว่านี้อีกหลายเท่าได้ไหมพี่น้องเอ๋ย คนเสื้อแดงจะแพ้สุเทพเทือกสุบรรณหรือเปล่าพี่น้อง
เนี่ยครับนี่ก็คือท้ากันอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทางฝั่งของกปปส คุณสุเทพเทือกสุบรรณเองก็บอกว่าก็รับคำท้า ถึงวันนั้นเนี่ยวัดกันเลยแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาอาวุธมาเนี่ยไม่เอาด้วยนะ แต่ถ้าเกิดนัดมาเพื่อวัดกันเลยว่าใครเยอะกว่าเนี่ยนัดกันคุณสุเทพบอกงี้ครับบอกว่าเมื่อวันก่อนได้คุยกับเครือข่ายกปปสได้ข้อสรุปว่าการชุมนุมใหญ่ครั้งต่อไปจะเป็นครั้งเผด็จศึก และประกาศแล้วว่าจะสู้จนชนะตั้งรัฐบาลของประชาชนสภานิติบัญญัติและปฏิรูปประเทศเพื่อประชาชนทั้งหมดของประเทศไทย วันนี้ภาคภูมิใจได้ว่าเราจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่แท้จริงสมบูรณ์แบบและไม่แบ่งแยกราชอาณาจักรถ้าแน่จริงก็ประกาศเลยว่าถ้าแพ้จะมาเป็นทาส ส่วนที่นปชบอกว่าหลังสงกรานต์จะมากันใหม่นัดวันมาเลยเพื่อน ขณะนี้ของเราเตรียมตัวแล้วซักเสื้อผ้ารองเท้าเรามาแน่ไม่ใช่ซ้อม แต่มาจริงมาครั้งนี้เอาแพ้ชนะกันไปเลยเตรียมตัวไว้เราฉลองสงกรานต์ที่นี่มีพิธีตักบาตรส่วนวันที่ สิบห้า เมษายนจะจัดรดน้ำดำหัวตามประเพณีเมื่อผ่านสงกรานต์ไปแล้วเราก็จะนั่งนับวันรอได้สัญญาณเมื่อไหร่ลุยทันทีพวกตนอยู่เคียงข้างพี่น้องจนถึงวันประกาศชัยชนะมีเสียงคุณสุเทพนะฮะ
ผมถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วพี่น้องครับ ว่าถ้าสู้กันตามวิถีทางปกติ สู้กันอย่างสันติ สู้กันอย่างสงบ มาเลย ไปชวนมาเลยว่ามีเท่าไหร่ แล้วมาวัดกันดู ว่าฝ่ายคนที่รักชาติรักแผ่นดินฝ่ายพลเมืองดีมีเท่าไหร่ แต่ถ้าคิดจะเอาอาวุธมาสู้ ก็เชิญมาเลย เพราะมีคนที่เขามีอาวุธที่กินเงินเดือนประชาชนเขาพร้อมจะจัดการกับพวกมึงอยู่แล้ว
เนี่ยครับก็นี่เป็นส่วนหนึ่งล่าสุดทางคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปสก็บอกว่าการนัดชุมนุมใหญ่เครือข่ายผู้ประสานงานกปปสทั่วประเทศเมื่อวานนี้เนี่ย ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากเครือข่ายทั่วประเทศ หนึ่งพันแปดร้อย เครือข่ายรวมถึงเครือข่ายจากต่างประเทศอีกแปดเครือข่ายส่วนการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมนปชต่อต้านเผด็จการแห่งชาติคำนวณตัวเลขจากภาพมุมสูงแล้ว เชื่อว่ามีผู้ชุมนุมเข้าร่วมประมาณ สองหมื่น คนและการที่รัฐบาลชุดนี้ไม่ยอมรับองค์กรอิสระและไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเท่ากับรัฐบาลได้ทำลายระบอบประชาธิปไตยทางแกนนำกปปสก็อธิบายครับบอกว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส เอาภาพมุมสูงมาวัดกันเลยก็ได้เมื่อตอนนัดวันเดินกันวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย เดินจากสวนลุมมุ่งหน้าไปลานพระบรมรูปทรงม้า บริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคม หัวขบวนซึ่งคนแน่นนำโดยคุณสุเทพคุณเอกนัฏ เดินตั้งแต่สวนลุมเข้าราชดำริ เข้าถนนพระรามหนึ่ง ผ่านสะพานหัวช้างไปออกศรีอยุธยามุ่งหน้าขึ้นไป ที่ลานพระรูปทรงม้าเนี่ยถ่ายจากภาพมุมสูงหัวขบวนคุณสุเทพไปถึงลานพระรูป ท้ายขบวนเนี่ยยังอยู่สวนลุมยังออกไม่หมดเลย คำนวณแบบ Google เอาคณิตศาสตร์มาคำนวณก็ได้ว่าเยอะขนาดไหน เมื่อรวมภาพมุมสูงจนคนเต็มลานพระรูป หางแถวยังมาไม่ครบเลย นับแล้วเนี่ยกปปสบอกว่าเป็นล้านแน่นอน อันนี้ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ยังไม่นับรวมก่อนหน้าที่ที่เคยนัดดีเดย์หลายช่วงฉะนั้นมั่นใจว่าของกปปสเนี่ยเป็นล้านอยู่แล้ว บางครั้งก็มาหลายล้าน ส่วนทางนปชเขามีการนับของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็มีภาพมุมสูงที่เขาวัดกันมาว่าเยอะขนาดไหนยังไงเนี่ยนะครับพื้นที่ก็ต้องไปดูคือต้องเอาคณิตศาสตร์มาจับทางฝั่งนปชเขาบอกเอางี้ไหมล่ะ ก็เอาคนกลางมาวัดไปเลยแล้วดูพื้นที่คำนวณแบบ Google Map อะวัดตารางเมตรแล้วดูเลยว่าใครมันเยอะกว่ากันประมาณนี้เนี่ยนะฮะนี่ก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวรอดูว่า ว่าเป็นยังไงถึงเวลาจริงๆวันที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินวินิจฉัยแต่ว่าเขาก็เน้นทั้งสองฝ่ายว่าไม่เอาความรุนแรงไม่เอาปะทะไม่ใช้อาวุธ มาโดยสงบดูด้วยจำนวนคนอย่างนี้นะครับปิดท้ายเรื่องประชาธิปัตย์ก็มีการเนี่ยครับ เมื่อวานเจอกันจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนในพรรคประชาธิปัตย์มีการทำบุญครบรอบ หกสิบแปด ปีของพรรคประชาธิปัตย์คุณผู้ชมครับมีแกนนำไม่ว่าจะเป็นประธานที่ปรึกษา ทางคุณชวนหลีกภัยก็ดีทางตัวหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์ก็ดีก็ไปร่วมกันนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ หกสิบแปด ปีประชาธิปัตย์ก็ยืนหยัดเดินหน้าบอกว่าจะปฏิรูปก่อนแน่นอนนะครับ นี่ฮะนี่ส่วนหนึ่งนะฮะมีแกนนำคุณอภิสิทธิ์ก็ยังเจ็บแขนอยู่แต่ก็มาร่วมงานทำบุญครบรอบ หกสิบแปด ปีของการก่อตั้งพรรควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ